เตรียมตัวให้พร้อมผ่าต้อกระจกต้องทำยังไง ถ้ามียาโรคประจำตัวจะต้องมียาบางชนิดนะคะ ที่อาจจะต้องงดยาก่อนที่จะผ่าตัด เช่นยาแอสไพรินหรือว่ายาวาฟาริน ซึ่งเป็นยาละลายลิ่มเลือด เพราะฉะนั้นก็ต้องเอายาที่มีทั้งหมดมาให้คุณหมอดูก่อนผ่าตัดค่ะ ข้อที่ 2 สระผมแล้วก็ล้างหน้าก่อนที่จะเข้ารับการผ่าตัดค่ะ เพราะว่าหลังผ่าตัดเนี่ยเราจะไม่ให้โดนน้ำเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้สระผมมาก็จะไม่ได้โดนน้ำไป1เดือน เพราะฉะนั้นให้สระผมแล้วก็ล้างหน้ามาก่อนที่จะผ่าตัดนะคะ อีกทั้งก็จะช่วยลดการติดเชื้อด้วยค่ะ ข้อ 3 นะคะ งดการแต่งหน้าแล้วก็ทาเล็บในวันที่จะเข้ารับการผ่าตัดค่ะ เพราะว่าเวลาแต่งหน้าเนี่ยบางทีเนี่ยเศษเครื่องสำอางหรือว่าเศษแบบที่เราแต่งหน้าเนี่ยมันสามารถที่จะกระเด็นไปเข้าตาได้นะคะ แล้วก็ทาเล็บเนี่ยอาจจะแบบมีการให้วัดออกซิเจนในเลือดซึ่งถ้าทาเล็บมาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ค่ะ ข้อ 4 นะคะก็คือสวมเสื้อผ้าที่สวมใส่สบายแล้วก็ถอดง่าย อย่างเช่นการใส่เสื้อติดกระดุมหน้าค่ะ เวลาที่เปลี่ยนชุดหลังผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยจะได้ไม่ได้ผ่านตาก็จะทำให้ลดการติดเชื้อด้วยค่ะ ข้อ 5 นะคะ ควรจะมีผู้ติดตามมาด้วยหลังจากการผ่าตัดอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ บางทีเนี่ยมีการปิดตาหรือว่าภาพยังไม่ชัดหลังผ่าตัด ก็จะทำให้ขับรถกลับเองเนี่ยลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือจะต้องนำญาติมาด้วยค่ะ ถ้าวันที่มาผ่าตัดนะคะ รู้สึกไม่สบายหรือว่ามีปัญหาเนี่ยก็จะต้องแจ้งแพทย์หรือว่าเจ้าหน้าที่ในวันที่จะมาผ่าตัดทันทีเลยค่ะ การผ่าตัดต้อกระจกไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ถ้าเกิดเตรียมตัวพร้อมเนี่ยก็จะผ่านไปได้อย่างสบายๆค่ะ